สวัสดีครับวันนี้นะครับผมไนท์ Manta Auto Car นะครับจะทำการส่งมอบรถให้กับ คุณแนนนะครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณแนนกันนะครับ ว่าออกรถที่นี้ออกรถที่นี่ง่ายจริงๆนะครับไปครับ สวัสดีครับคุณแนน นี่คือคุณแนนนะครับ คุณแนนครับ ผมทำไฟแนนซ์คุณแนนผ่านใช้เวลากี่วันครับบอกทางกล้องเลยครับ
ใช้เวลาสองวันผ่านค่ะ
เซ็นตอนเย็น
ใช่ค่ะ
วันรุ่งขึ้นตอนเที่ยงผ่านเลย
ผ่านแล้วค่ะ
อย่างนี้คิดว่าวันเดียวนะ
อ่า
วันเดียวนะครับแล้วก็เราจัด งบออกรถให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับใช้เงินไม่เกินเลยที่คุยกันไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
คุณแนนมีอะไรจะฝากคนที่เขากำลังจะซื้อรถที่นี่ไหมครับ บอกเลยนะครับ
ถ้า มีคนสนใจก็ มาซื้อ
ที่เต็นท์ชื่อ
ที่เต็นท์ Manta Auto Car ได้เลยค่ะ
รถที่นี่สวยไหมครับถูกใจไหมครับ
สนใจ
กดไลค์เลยครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับติดตามเราต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับไปแล้วครับบ๊ายบาย วันจอง คุณลูกค้าบอกว่าอะไรนะซื้อลอตเตอรี่
ใช่ค่ะ
เลข
เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
ปรากฏว่า
ถูกสามตัวตรง
สามตัวตรงซื้อมาก่อนมาดูรถเคยถูกไหม
ไม่เคยค่ะ
ถูกมากี่งวดแล้ว
ถูกมาสองงวดแล้ว
แสดงว่ารถคันนี้ให้โชคนะครับยังไงทางเราก็ ขอให้รถคันนี้ให้โชคต่อแบบต่อเนื่องนะครับยังไงก็ขอให้โชคดี
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะ